ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมลำธารใสสะอาด รายล้อมไปด้วยป่าไม้เขียวขจี มีวัดเก่าแก่วัดหนึ่งตั้งอยู่บนเนินเขา วัดแห่งนี้เป็นที่พำนับของพระอาจารย์ปัญญา พระภิกษุผู้มีเมตตาธรรมสูงส่งและเปี่ยมด้วยปัญญาญาณ ท่านเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านทุกคน เพราะคำสอนของท่านเปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางชีวิต เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อนายมั่น ชายหนุ่มผู้มีความขยันหมั่นเพียร แต่ชีวิตของเขากลับเต็มไปด้วยอุปสรรคและความผิดหวัง ไม่ว่าจะตั้งใจทำสิ่งใดก็ดูเหมือนจะติดขัดไปหมด วันหนึ่ง นายมั่นรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังเป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปกราบพระอาจารย์ปัญญาที่วัดเพื่อขอคำชี้แนะ เมื่อนายมั่นมาถึง พระอาจารย์ปัญญาก็กำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ ใบหน้าของท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบและร่มเย็น นายมั่นก้มลงกราบด้วยความเคารพ จากนั้นจึงเริ่มเล่าเรื่องราวความทุกข์ใจของตนเองให้พระอาจารย์ฟังจนหมดสิ้น พระอาจารย์ปัญญาฟังอย่างตั้งใจ เมื่อนายมั่นเล่าจบ ท่านยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วกล่าวว่า นายมั่น ชีวิตของเราก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ต้องมีเมล็ดพันธุ์ที่ดี มีดินที่อุดมสมบูรณ์ มีน้ำและแสงแดดที่พอเหมาะ และต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่ มิเช่นนั้นต้นไม้ก็ไม่อาจจะเติบโตออกดอกออกผลได้ นายมั่นฟังแล้วยังไม่เข้าใจนัก จึงถามว่า แล้วเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่ว่านั้นคืออะไรหรือครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ตอบว่า เมล็ดพันธุ์ที่ดีนั้น คือความศรัทธา ความเพียร ศรัทธาในความดี ศรัทธาในบุญกุศล และศรัทธาในศักยภาพของตนเอง ส่วนความเพียรก็คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จากนั้น พระอาจารย์ปัญญาได้พานายมั่นไปยังสวนหลังวัด ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ท่านชี้ไปที่ต้นมะม่วงต้นหนึ่ง ที่กำลังออกลูกดกเต็มต้น แล้วกล่าวว่า เห็นต้นมะม่วงนี้ไหม เมื่อก่อนมันเป็นเพียงเมล็ดเล็กๆ ที่ถูกทิ้งไว้กลางแดด หากไม่มีใครเก็บมันมาปลูก รดน้ำพรวนดิน มันก็คงไม่มีวันเติบโตเป็นมะม่วงที่ให้ผลอร่อยเช่นนี้ ชีวิตของเราก็เช่นกัน นายมั่น หากเรามีเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาและความเพียรอยู่ในใจ และหมั่นรดน้ำพรวนดินด้วยการกระทำความดี หมั่นศึกษาเรียนรู้ พัฒนาตนเองเสมอ ไม่ว่าอุปสรรคใดๆก็ไม่อาจทำให้เราล้มลงได้ เปรียบเสมือนชาวนาที่หว่านข้าว ต้องอดทนรอคอย และดูแลรักษาต้นข้าวอย่างสม่ำเสมอจนกว่าจะถึงฤดูเก็บเกี่ยว พระอาจารย์หยุดเล็กน้อย แล้วกล่าวต่อว่า จงจำไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกที่หามาได้โดยง่าย ทุกคนสำเร็จล้วนต้องอาศัยความพยายาม ความอดทน และความศรัทธาในสิ่งที่ทำ หากวันนี้เจ้าท้อแท้ จงกลับไปทบทวนดูว่าเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาในใจของเจ้ายังแข็งแรงอยู่หรือไม่ และเจ้าได้รดน้ำพรวนดินให้มันอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า นายมั่นฟังคำสอนของพระอาจารย์ด้วยความตั้งใจ เขารู้สึกเหมือนมีแสงสว่างนำทางหัวใจที่เคยมืดมิด เขาเข้าใจว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะขาดความศรัทธาในตนเอง และมักจะท้อแท้เมื่อเจออุปสรรคเล็กน้อย ก่อนกลับ พระอาจารย์ได้มอบเมล็ดพันธุ์ดอกบัวเล็กๆเม็ดหนึ่งให้นายมั่น พร้อมกับกล่าวว่า จงนำเมล็ดบัวนี้กลับไปปลูกที่บ้าน รดน้ำพรวนดินให้ดี แล้ววันหนึ่งเจ้าจะได้เห็นดอกบัวที่สวยงามผลิบานขึ้นมา เปรียบเสมือนชีวิตของเจ้า ที่จะงดงามได้ด้วยความเพียรและศรัทธา นายมั่นกราบลาพระอาจารย์ด้วยความซาบซึ้ง เขาเดินทางกลับบ้านด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการนำเมล็ดบัวไปปลูกอย่างตั้งใจ เขารดน้ำทุกวัน พรวนดิน ใส่ปุ๋ย และคอยดูแลอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งที่เขาเคยท้อแท้ เขาศึกษาตั้งใจเรียนรู้เพิ่มเติม ขยันทำงานมากขึ้น และเมื่อเจออุปสรรค เขาก็จะไม่ย่อท้อ แต่จะหาวิธีแก้ไข จนในที่สุด เขาก็สามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ เวลาผ่านไป ดอกบัวที่นายมั่นปลูกก็ค่อยๆเติบโต ผลิบานออกดอกสีชมพูสวยงาม ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณบ้าน เช่นเดียวกับชีวิตของนายมั่น ที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เขาสามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และที่สำคัญคือ เขามีความสุขและสงบในจิตใจ คติธรรมสอนใจ ชีวิตของเรานั้นเปรียบเสมือนผืนดินที่กว้างใหญ่ไพศาล รอคอยการหว่านเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลย นอกจากความศรัทธาและความเพียรที่เรามีอยู่ในใจ ความศรัทธาคือรากฐานอันมั่นคง มันคือความเชื่อมั่นในคุณงามความดี ในศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของตัวเรา และพลังแห่งบุญกุศล การมีศรัทธาที่เข้มแข็ง จะช่วยให้เรามองเห็นแสงสว่างในยามที่ชีวิตมืดมิด เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราก้าวต่อไปข้างหน้า แม้ต้องเผชิญกับพายุโหมกระหน่ำ ศรัทธาทำให้เรากล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำ และกล้าที่จะล้มและลุกขึ้นใหม่ โดยไม่ท้อถอยต่อความผิดหวัง ขณะที่ความเพียร คือการรดน้ำพรวนดินอย่างไม่ลดละ มันคือการลงมือทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน ไม่ว่าผลลัพธ์จะยังไม่ปรากฏให้เห็นในทันที ความเพียรคือการที่เราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ไม่ปล่อยให้ความท้อแท้เข้าครอบงำ แต่กลับใช้ความพยายามเหล่านั้นเป็นเชื้อเพลิงในการก้าวต่อไปข้างหน้า เปรียบเสมือนชาวนา ที่ต้องไถหว่าน รดน้ำ พรวนดิน และเฝ้ารอคอยอย่างอดทน กว่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ เราทุกคนล้วนแต่ปรารถนาความสำเร็จ ความสุข และความสงบในชีวิต แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้ด้วยการนั่งรอคอยความปรารถนาเพียงอย่างเดียว หากแต่ต้องอาศัยการลงมือสร้างสรรค์ด้วยตนเอง ด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งความศรัทธาและความเพียร ที่ฝังอยู่ในจิตใจของเราทุกคน จงหมั่นดูแลเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ให้ดีอยู่เสมอ ด้วยการกระทำความดี พูดดี หมั่นศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุด คือการอย่าท้อแท้เมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลว เพราะทุกความล้มเหลว คือบทเรียนอันล้ำค่าที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ชีวิตของเราก็เหมือนกับเมล็ดบัว ที่พระปัญญามอบให้แก่นายมั่น หากเราปลูกมันลงในผืนดินแห่งใจที่เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา และหมั่นรดน้ำพรวนดินด้วยความเพียรพยายาม วันหนึ่ง ดอกบัวแห่งความสุขและความสำเร็จก็จะผลิบานขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอน